สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ 7 โมง ตอนนี้ 7 โมงแล้วนะคะ จะไปทำข้าวผัดให้แตงโมกับกิโน่ มันบอกว่าอยากกินข้าวผัดไข่ พ่อแกทำงานตั้งแต่เช้าเลยอะ เอาไปทำอะไร แกขุดหินนะคะ ใส่ตั้งแต่เช้าเลย ฝั่งนี้เสร็จแล้ว อุ้ยฝนตก พลิง ฝนตกแล้ว อันนี้ก็คือผลงานเมื่อวานนะคะ ไปจนถึงนู่น สั่งมา 7 คิว แต่เบืองใหญ่ปิง อนุคณะเปาะเปรยะนะ บาเปาะน้ำมือ YouTube อะเปาะตังเตา เตาติดบ้านเวโลดมัน เปรน่ะบ้าน ยังโหลด YouTube โมโหลดมาเลย นี่ แกทำงาน แกใส่ แกตื่นมา ตอนหนูตื่นมา 6 โมง ตี 5 ครึ่ง 6 โมงอะแกตื่นมาแล้วนะคะ แกเอามาใส่แล้วเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดู เห็นไหม ฝนตก นี่ จะใส่ให้เต็มนี่เลย นี่ เพราะว่าเวลาเราเดินอ่ะ ฝนมันตกมันจะได้แบบไม่แฉะ ใส่อิฐก่อนนะคะ ส่วนจะลาดพื้นหรือว่าจะต่ออะไรก็รอดูอนาคต เอาปลากระป๋องไปยำให้หลานด้วย ยังไม่ได้จัดกระเป๋าเลยนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไปพัทยาละ เราจะไปพัทยา ของมิกะ 5 จะต้มไข่ให้มิกะด้วยนะคะ แล้วก็จะเอาไปผัดให้หลาน มาม่าอะไรก็เหลือ หิวข้าวยัง หิวข้าวหรือยัง ตื่นเช้ามา เล่นโทรศัพท์
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. And I know you would say I gave up way too soon. So what's gone is gone. Now we both moved on.
มิกะมาดูนะคะว่าเมียทำอะไรนะคะ นี่มาดัดเพลิง
มาดัดปลึง
ดัดเพลิง
ดัดปลึง
เดี๋ยว ไปแล้ว ตอนนี้จะผัดหมี่นะคะ จะเอาผักมาผัดให้มันสุกก่อนเนาะ เพราะว่ากระทะมันเล็ก กระทะมันเล็ก เอาผักมาผัดให้มันสุกก่อน สูตรใครสูตรมันสูตรฉันไม่เกี่ยวกับใคร ผัดยังไงก็ได้นะคะ ให้แต่มันอร่อย แฮนกิน โอวัลตินแล้วไมโล ผัดหมี่เสร็จแล้วนะคะ แต่ไม่มีซีอิ๊วดำ ก็เอาเท่าที่มีนะคะ ไม่มีซีอิ๊วดำเนาะ กำลังจะต้มไข่ ให้สามีนะคะ จะพาเดินดู สวน เป็ดใครไม่รู้มา เป็ด อันนี้สวนข้างบ้านข้างบ้านเก่า ต้นอ้อย ต้นกระท่อม ดู ด้วย มะละกอ มะละกอมะละกอ ต้นกระท่อม กัญชามาปลูกเหมือนกันหนึ่งต้นแต่ ใบมันหมดแล้ว กินหมด ถ้าเพื่อนๆจำได้เมื่อตอนปีที่แล้วตอนที่เรามาตรงเนี้ยที่มิกะขุดปูนะคะ ที่มิกะเขาลงมาขุดปูตอนนี้ น้าแกเอา ดินมาใส่แล้วเห็นไหมมันก็เลย ไม่มีแล้ว บริเวณข้างบ้าน นี่ ผักไอยอดมะระเยอะมากเลย ยอดมะระ แต่ไม่มีคนกิน แต่ไม่มีคนกินนะคะเห็นไหมนี่ ปีที่แล้วตรงนี้เต็มเลย ตอนที่เรามาตอนนี้เขาถมดินมันก็เลย หาย มันก็เลยมานี่แทน ยอดมะระขมๆที่บ้านไม่มีคนกินเป็นนะคะก็เลยเห็นไหมเหลือเต็มเลยตามรั้วบ้าน นี่นะคะ ตรงนี้ที่จริงเขาให้ปิดหมดเลยเนาะแต่ ญาติพี่น้องเดินไปมาหาสู่กันตรงนี้นะคะ ถ้าไม่ปิดนู่นต้องขับรถอ้อมไปฝั่งโน้นอะ พวกนั้นทำงานตั้งแต่เช้าเลย พ่อมิวทำตั้งแต่เช้าตอนนั้น พวกน้องมันไปช่วยแล้ว อันนี้ปีที่แล้ว เราทำนะคะอะไรนะศาลเจ้าเนาะ ศาลพระภูมิ กู้มาสินะ
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I think about the good days we had, but there were bad days too. And I know love is like the phases of the moon. And I know You would say I gave up way too soon. Mm-mm. So what's gone is gone. Now we both moved on. Oh, that's love.
ตอนนี้อยู่ในบ้านนะคะหมิวกำลังแพ็คของนะเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องไปพัทยานะคะ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ต่อปากเนาะอร่อยมากนะคะ ไม่แพ้เลอรสเลยนะคะ จะเอาไปขาย เอาไป100ห่อตอนแรกว่าจะเอาไป200ห่อแต่น้ำหนักมันเกินนะคะ ก็เลยเอาไปแค่100เดียว ใส่ไป ยังรกของเยอะแยะเลยเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้แกะ จะเอาไปนะคะ แล้วก็สั่งปลาร้าไปด้วย ขอไปเองนะคะ เอาไปขายที่ฟินแลนด์ ฮะ พอเกลี่ยเกลี่ยตัว สวยไอ้ปะ เสดยก็ไม่ต้องเอาไปแชะเสินว่าดินใหม่ไง ใส่ให้แต่มันไม่แฉะก่อนนะคะ เพราะว่าถึงหน้าฝนแล้วใช่จีลุงอยู่ตอนตรานี่ ลุงอยู่ลุงอยู่คันอยู่อุดนะจีเฮ้ยตอนนี้10 โมงเอ้ย9 โมงครึ่ง <laughs> มิกะเขาบอกว่าเขาอยากช่วย ตอนนี้นะคะ ปกติพวกเราจะกลับไปพัทยาวันที่ 29 เนาะพรุ่งนี้ ตอนนี้สามีว่าเธอโทรไปเลื่อนไปกลับไปวันอังคารวันที่ 30 นะคะ โทรไปเลื่อน โทรไปแล้วยังไม่รับเลย ก็เลยเขียนข้อความไปเดี๋ยวสายๆรอโทรอีกนะคะ อยู่กำลังแพ็คของอยู่ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ เดอะดะเอาแต่ก็ไม่เชะสัน
ช่วงนี้ให้น้ำได้ไหมเนาะ
เจ็บแบกนะอยู่ เป็ดน้อยน่ารัก เป็ดน้อยน่ารัก หึ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ ยิ้มแล้ว ยิ้ม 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 อันไหนยิ้มก่อน ยิ้ม
Eikä mene pitkään, kun alkaa jalka nousemaan ylös ja sitten konttaa eteenpäin.